สวัสดีจ้า วันนี้จะมาเย็บชายให้ดูค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ย้ำแขนก่อนค่ะ ย้ำแขนก่อน อันนี้ย้ำปลายแขนค่ะ เข้าตัวเสร็จก็จะเอามาย้ำปลายแขน ย้ำไม่ให้มันแตกตรงนี้ค่ะ ให้มันแน่นๆ แล้วก็เย็บชายค่ะ อันนี้เย็บชายย้ำแขนค่ะ ก็จะพับเก็บมุมอย่างนี้ค่ะ อันนี้วิธีเย็บชายผ่าข้างนะคะ เราก็จะกะเอาประมาณสองนิ้วครึ่งอะค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาสั้นหรือว่ายาวค่ะ เย็บชายนะคะ พับเก็บมุม
หักเข็ม หักเข็มด้วยโค้ง
เย็บออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะกลับออกมาเสื้อเป็นตัวแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นงานตัดต่อค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ